สวัสดีจ้า สวัสดี สวัสดี สบายดีพ่อแม่พี่น้อง พบพ้อกันอีกแล้วกับพอลล่ารากินี จากกะสวยกะหยังคนซังกะหลาย พบพ้อกันยามบ่ายๆ พี่น้องเอ้ย บ่าย 3 บ่าย 2 บ่าย 3 แล้วเฮากะพาพี่น้องมาชมธรรมชาติกลางทุ่งนากลางป่ากลางเขาอีกแล้วพี่น้อง บ่ได้มาหยังจ้ะ มาหาต่อนก วิถีชีวิตการหานกหาหนู หานกกะนกเองพี่น้องบ่ นกขุ่ม แต่บางคนก็สิฮู้ บางคนก็สิบ่ฮู้ว่านกอันนี้มันสิบ่เป็นนกบินเด้ นกอยู่กับดิน บินก็บินได้หน่อยๆ บินได้บ่สูงพี่น้อง เป็นนกอยู่กับดิน เป็นนกขุ่มอืด เพิ่นก็สิต่อ ใส่เสียงต่อพี่น้อง แล้วก็มีอุปกรณ์ในการต่อพี่น้อง เฮาไปเบิ่งนำกันว่าสิได้บ่คะ ไปต่อนกจ้า ไปกับน้องชายหล่า แล้วก็ลูกชายหล่าข่อย น้องต้านั่นเองจ้า มาพี่น้องไปเบิ่งนำกันจ้า มากับน้องชายหล่า กับผู้บ่าวน้อย เฮาก็สิมาหาอยู่หากินพี่น้องเอ้ย หาอยู่หากิน
สบายดีพี่น้อง
หล่าสิไปไสล่ะ
หาต่อนกสิ
เว้าดู
หาต่อนก
หาต่อนก นกหยัง
นกคุ้มสิ
นกคุ้ม
พวกกระทุนกับพ่อเพิ่นเฮ็ดให้พุ้น นี่ สิไปยิงนกบ่ พี่น้อง ปาไปต่อนกนำกันจ้า พี่น้องเอ้ย กำลังไปหาต่อนกจ้า พี่น้อง ไปเบิ่งนำกันวิธีการต่อนกเฮ็ดจังใด ต่อนกขุ่มอืดพี่น้อง <laughs> เอามาราบก้อย ลูกชายหล่าข่อยก็ถือกระทุนไปยิงนำพร้อม มักแฮงเสื้อเหลืองแล้วบ่ยอมถอดเลยจ้า วิธีการต่อนกจ้า ก็มาเบิ่ง เบิ่งฮอยมัน คันมีฮอยก็สิใส่บ่วงนี่ อุปกรณ์กัน ก็เอิ้นอีหยังวะ
เก๋ง
ฮะ
เก๋ง
อุปกรณ์ในการใส่พี่น้อง เอิ้นอีหยังก็
เก๋ง
ฮะ
เก๋ง
เก๋ง พี่น้อง นี่ไง ใส่สิ มันจะเป็นตะข่าย มันก็สิแล่นมาตำพี่น้องเอ้ย เก๋ง อิหยังล่ะ บักหล่ามายัง อย่าเฮ็ดได้ กำลังหา มาลุ้นนำกันเด้อพี่น้องเอ้ย ว่าสิได้บ่นกหนู พี่น้อง หานกหาหยังไปลาบ เมื่อวานนี่ก็ได้สองโต พอได้ลาบได้ก้อย โอ้ย ลูกมันหมุนได้นะ เพแล้วนะ ใส่ เออ ใส่ดีๆ จับให้มันงามๆ ใส่กันไว้สามทาง สี่ทาง ทางย่างเพิ่น ทางนั้นน่ะมันแบบนี้ ใส่กันทางย่างเพิ่นจ้า สามทาง สี่ทางพี่น้อง มื้อนี้ก็บ่มีหยังหลายพี่น้อง มาหาต่อนก บ่ฮู้ว่าสิได้หรือบ่พี่น้องเอ้ย เบิ่งนำกันเด้อจ้า มาลุ้นนำกันว่าสิได้นกไปลาบอยู่บ่ แต่คือสิบ่ได้ลาบกินมื้อแลงหรอก มื้อแลงเฮาสิกินหมูกระทะพี่น้อง เพราะว่า FC จากสวีเดน เพิ่น เดี๋ยวนี้เพิ่นถืกเลขพี่น้อง เพิ่นบนพระธาตุโพธิ์แล้วเพิ่นถืกเลข เฮาก็ไปแก้ให้เพิ่นแล้วเรียบร้อย เพิ่นก็โอนเงินมาให้ ทั้งค่าแก้แล้วก็ทั้งให้ใช้พร้อมพี่น้องเอ้ย เพิ่นก็โอนมาให้พอลล่าใช้นำ แล้วก็โอนมาให้เด็กน้อยกินหมูกระทะนำจ้า มื้อแลงก็เสร็จหมูกระทะกินอีกแล้วพี่น้อง ก็ขอบคุณหลายๆ จ้า งวดหน้าก็ขอให้ถืกหลายๆ เด้อ งวดนี้ถืกหลาย งวดหน้าเอาหลายกว่านี้อีก <laughs> พี่น้อง แก้บนก็แก้ให้แล้วเรียบร้อยแล้วจ้า นี่แหละพี่น้อง อุปกรณ์ เขาเอิ้นเกงว่าซั่น เฮ็ดเอาเองพี่น้อง เป็นตาข่าย ถ้าหากว่านกแล่นตำนี่มันก็สิรูดเลย รูดห่อนกไว้เลยพี่น้อง นี่ครับ การหานก นกกะนกขุ่มอืด ชื่อนกขุ่มนะจ้า แต่ว่าภาษาไทย บ้านเมืองไทยมีบ่เนาะ ว่าน่าจะมี แต่เมืองไทยคือสิบ่กินนกกินหนูหรอก อันนี้กินเบิดซุอย่างจ้าพี่น้อง บ่กินก็บ่ได้เนาะ เฮาทำมาหากินตามธรรมชาติเนาะพี่น้องเนาะ ก็ได้กะอย่าดราม่าเด้อว่าสงสารมันเด้อพี่น้องเด้อ จั่งใดกะมาลุ้นนำกันว่าสิได้กินบ่พี่น้อง มาลุ้นนำกันจ้า สิพามาเบิ่งวิธีใหม่ๆ เผื่อบางคนก็ยังบ่เคยเห็นวิธีการต่อนกขุ่มจ้าพี่น้อง บางคนก็สิบ่เคยเห็นต่อนก เขาก็สิอืดเอาเสียงมันมาต่อได้ บางคนเขาเจ้าก็เปิดตู้ เปิดเสียงจากตู้ เสียงนกขุ่มอืด ก็สิอืดอืดอืด แล้วก็แบบว่าตัวผู้มาเอิ้นเอาตัวแม่บ่ บ่รู้คือกัน ก็สิมาเข้า สมัยนี้ก็บ่ค่อยหลายคือสมัยก่อน สมัยก่อนหลาย พี่อ้ายนางไปเอานี่ได้หลาย แล้วก็เลี้ยงตัวต่อมันไว้พร้อมพี่น้อง จ้า มาลุ้นนำกันว่าสิได้บ่จ้า กำลังเชื่อมต่อบลูทูธจ้า ใส่เสียงอืดนกขุ่มพี่น้อง เสียงหยังล่ะ พวกหลาอืดเป็นบ่ เฮ็ดดู เฮ็ดเสียงนกดู พี่น้อง เสียงได้แล้วจ้า ไปลักลี่อยู่ไสเฮา กำลังเปิดเสียงถิ่มไว้พี่น้อง มาลุ้นนำกันนะจ้า ว่าสิได้บ่จ้าพี่น้อง พี่น้องหลบมุมมานั่งถ่าไปยามไอ้เกง ทางนั้นก็เปิดเสียงอืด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  รอเบิ่งว่าเพิ่นสิมาบ่พี่น้อง ว่าสิได้บ่ มาลุ้นนำกันเด้อพี่น้องเด้อ เฮาก็มานั่งถ่าอยู่ฮ่มไม้ สองแม่ลูก มาในชุดสีเหลือง โอ้ ลูกชาย มีคนฝากไก่ มี FC เพิ่น จะบ่ได้ถามว่าจากไส ฝากมาเงินมาให้ 1,000 บาท ค่าไข่กะโล ไข่หยังก็ล่ะ
ไข่โล
บักหล่าอยากกินไข่หยังนะ
อยากกินไข่พะโล้
ไข่กะโล <laughs> ลูกชายอยากกินไข่พะโล้พี่น้อง แต่ว่า FC มันก็ฝากมาให้แล้วล่ะ เหตุผลที่อยากกินไข่พะโล้นะพี่น้อง เพิ่นไปซื้อลูกชิ้น แล้วเพิ่นเห็นเขาเจ้าเฮ็ดขาย บ่เคยรู้จักว่าไข่พะโล้มันเป็นจั่งใด ไปเห็นไข่สีลำๆ ไข่สีลำๆ ไข่หยังล่ะ ไข่สีดำๆ นะ
ไข่ลำ ไข่พะโล้
ไข่คาโล <laughs> ไข่คาโล ไข่คาโล ไข่พะโล้ พี่น้อง เพิ่นเว้าบ่ถ่อง เว้าบ่ชัด เลยกลายเป็นไข่คาโล เว้าใหม่ดูล่ะ ไข่หยัง ไข่คาโล <laughs> แซ่บบ่ไข่คาโลนะ แซ่บบ่ แต่มื้ออื่นสิเฮ็ดให้กิน พี่น้อง 50 นาทีผ่านไปจ้า เฮาก็มาเลือกเบิ่งลุ้นนำกัน เสียงอืดเฮาก็ยังเปิดไว้อยู่ เฮาสิได้บ่พี่น้อง มาลุ้นนำกันจ้า ด่างแรกพี่น้อง ด่างแรกบ่ถืกจ้า เก็บ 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 เสียงก็ยังเปิดถิ่มไว้อยู่พี่น้อง อย่าพาไปล่ะ อย่าพาไป เร็วๆๆๆ โทรศัพท์มันสิฮ้อน อากาศฮ้อน โทรศัพท์ไอโฟนฮ้อนปุ๊บดับปั๊บพี่น้องเอ้ย ถ่ายคลิปก็บ่ได้เด้บัดนี้ ใส่ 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 ว้ายพี่น้อง อย่าพาวล่ะ อย่าพาว อย่าพาว พี่น้องเพิ่นเบิ่งก่อนมันถืกจั่งใด พี่น้อง เห็นบ่ แล้วถืกมันก็สิห่อจั่งซี้พี่น้อง ตัวบักใหญ่พี่น้อง ปา นี่แหละคือนกขุมพี่น้อง
สองตัว
ใส่ ทางนี่บ่ถืกบ่ พี่น้อง ทางนี้ก็ถืกอีกแล้วนี่ ดิ้นแดวๆ อยู่พี่น้อง นี่ดิ นี่พี่น้อง นกขุม <laughs> เป็นตาซังคือจั่งใดพี่น้อง นกอันนี้มันสิอยู่ในดิน มันสิบ่ค่อยบินพี่น้องเอ้ย นกขุม
มีตัวผู้นี่จ้ะ
มีตัวผู้ตัวแม่
อันนี้ตัวแม่
ตัวแม่ เบิ่งจั่งใดจั่งฮู้ว่าตัวแม่
เอ๊ะ คางมันดำ
อ๋อ
มันครบ
อันนี้ตัวผู้พี่น้อง ใส่
ตาย
นี่พี่น้อง ตัวผู้ ตัวผู้สิคอยาวกว่าได๋ พี่น้องเอ้ย ได้แล้วจ้าสองโต เฮาก็สิไปอืดบ่อนใหม่ต่อจ้ะพี่น้อง ดอนนี่เฮาได้แล้วเรียบร้อยพี่น้อง
เอาใส่ของแล้ว
ใส่ของเด็ดปีกมันนำ ดึงปีกมันออกนำ นี่แหละคือนกขุ่มพี่น้อง นกขุ่มอืด ลาบแซ่บแต่พี่น้องเอ้ย ผู้ใดก็จะดราม่าสงสารไปเลยค่ะ เป็นของอยู่ของกิน เฮาก็มาหาอยู่หากินเนาะ ก็เปลี่ยนวิธีการหาบ้าง พาพี่น้องมาเบิ่ง มาชมวิธีการต่อนกพี่น้องเด้ เสียงอืดก็ยังเปิดถิ่มไว้อยู่ อืด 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 ตัวผู้เอิ้นตัวแม่พี่น้องเอ้ย แล้วก็เก็บพี่น้องเอ้ย โทรศัพท์ก็เริ่มฮ้อนเลย ฮ้อนแล้วเธอก็ดับ แต่เธอเจออากาศฮ้อน เธอฮ้อนไม่ไหว เธอก็ดับจ้ะจ้ะ พี่น้องจ้า ได้สองโตแล้ว สองโตก็พอลาบแล้วพี่น้อง เพราะเฮาลาบใส่น้ำ พอกินได้ เมื่อวานลาบสองโตได้บักหลาย อันนี้ป่าหน่อไม้ใหญ่แล้วพี่น้อง เฮาสิไปอีกดอนหนึ่ง เนี่ยหน่อไม้ใหญ่พี่น้อง สมัยก่อนนี่อยู่นี่น้ำมักท่วมนะพี่น้อง นางก็สิมักมา ว่าสมัยก่อนน้ำท่วมนางก็สิมักมาหยังเขาบอก มาพายเรือเก็บหมากผีพวนพี่น้อง อันนี้คือหมากหัวลิง ผู้ใดเคยกินจ๊ะ ตำแซ่บเด้อหมากหัวลิง บ้านใดเคยมี ผู้ใดรู้จักหมากหัวลิงพี่น้อง เก็บไปตำ มันสิออกส้มๆเปรี้ยวๆพี่น้อง หมากหัวลิง ผู้ใดเคยเห็น นี่คือต้นหมากหัวลิงจ้า แต่ดอนเนี่ยสิเป็นดอนหมากผีพวน ยามน้ำท่วมแล้ว เฮามาพายเรือหมากผีพวน หมากผีพวนมันสิเป็นเครือนะพี่น้อง ผู้ใดรู้จักบ่หมากผีพวน เดี๋ยวคันยามน้ำขึ้นนะ สิพามาเบิ่งหมากผีพวนจ้า นี่คือป่าหมากผีพวนพี่น้องเอ้ย นี่กอหน่อไม้ไผ่ใหญ่ เฮากำลังสิไปดอนที่สอง ไปหาต่อนกนั่นเอง ได้แล้วสองตัวพอลาบแล้วจ้า ได้ไปสองตัว แต่ก็นกน้อยบ่าวต้าเพิ่นจะเอามาแต่ไสแต่เช้าพุ้น พี่น้องเอ้ย นี่แหละ ป่าหน่อไม้ใหญ่พี่น้อง หน่อไม้ไผ่ใหญ่ บ่ได้อึด คันยามฝนนี่สิสปลาบ ประมาณยามมันใหญ่เขาเจ้าก็เฮ็ดตอกมัดข้าวจ้า ป่าติ้วก็บ่อึดบ่อยาก บางคนเพิ่นน่ะได้ปลูกพุ้นเด้อ พี่น้อง มีเรื่องสิเล่าสู่ฟัง เห็ดปวกออกอีกแล้ว หว่างเช้านี่น้องไผ่นางไปหาหน่อไม้ ไปกับลูกนี่แหละ แล้วก็ไปกับผัวเพิ่นนั่นแหละ ได้เห็ดปวกดอกบักใหญ่พี่น้องเอ้ย ใหญ่แท้ใหญ่ว่า ดอกแบบว่า ดอก มีแต่ดอกใหญ่แต่ได้บ่หลายดอก ได้พอแกง แต่ว่าดอกสะออนแต่ดอกมันใหญ่ซื่อๆพี่น้อง ดอกใหญ่แฮงใหญ่แท้ใหญ่ว่า นี่ราคาธรรมชาติบ้านเฮา พี่น้องกำลังเตรียมทางเพิ่นไว้อยู่ กำลังใส่ เอิ้นใส่หยังก็ลืมอีกแล้ว กำลังใส่เกงไว้อยู่พี่น้อง อันนี้คือเกรงจ้า วิธีการใส่ แต่มันเป็นตะข่ายพี่น้องแล่นตามปุ๊บก็ลูดปั๊บเลย นกขุมมันสิแล่นไวมันสิบ่ค่อยบินนกขุมมันอยู่ในดิน จ้า ธรรมชาติมีแต่ต้นติ้วต้นหยัง เราก็สิเฮ็ดดักสางดักแอวดักทางเพิ่นแล่นมาเฮาก็มาเฮ็ด ครับวางเสียงอืดไว้ใกล้ๆเกงเกงก็สิดักซ้ายดักขวาดักหลายๆทิศทิศที่มันสิแล่นมานะ
แม่โทรศัพท์
เพราะมันถือเกงนี่ล่ะ
พ่อ ตู้เด ตู้เดพ่อ
กำลังจัดแจงสถานที่อยู่พี่น้องมาเบิ่งว่ารอบสองจะได้บ่พี่น้อง รอบแรกได้ไปแล้วสองตัวมาดูรถกันว่ารอบสองจะได้บ่จ้าเฮาย้ายบ่อนแล้วพี่น้อง เสียงอืดนกพี่น้อง ผู้ใดเคยรู้จักหมากคัวลิงเนี่ยพี่น้อง ตำกินแซ่บๆได้มันสิส้มๆเป็นหมากส้มๆพี่น้อง นี่ล่ะคือหมากคัวลิง ป่าหมากคัวลิงแล้วก็ป่าหมากพีพวนอยู่แถวนี้พี่น้อง สวยงามธรรมชาติตักทินน้ำตกรังลิ้นสู่สันนังกองอันนี้แหละครับพี่น้องคือหมากคัวลิง สวยงามน้ำบาดใจสีขาว เอาไปตำได้ส้มได้สะก็สุขใจ วันนี้ต้องขอลาไกล เอาไว้ปีใหม่จะกลับหลวงพระบาง สิไปยามรอบสองนะพี่น้องสิไปยามรอบสอง
เป็นตาถือว่าดอน
สิถือบ่เนาะรอบสองรุ่นน้ำกันพี่น้องจริงๆก็สองตัวสามตัวแล้วก็พ่อขัวแหละเพราะว่า นกน้อยนกกระแทดน้อยตัวหนึ่ง ต่อตาเพิ่นเล่นจนมันตาย พี่น้องเอ้ยไปเบิ่งนกกาสิได้บ่นกขุมประเทศไทยมีบ่พี่น้องพี่น้องประเทศไทยเอิ้นนกอีหยังไผฮู้เนี่ยจ้าไผฮู้ก็บอกนะนี่นะจ้านางบ่เคยฮู้ว่าประเทศไทยมีบ่นกขุมแต่บ้านนางน่ะมี ต่อหาเป็นลาบ พี่อ้ายนางแต่ก่อนนี่ยังเลี้ยงพุ่นแล้วเลี้ยงไว้ต่อ ว่างเปล่าจ้า สงสัยจะได้แค่สองตัวแล้วบ่ พยายามยุตาได้บ่ สายแล่นพยายามก่อนแล้ว ได้บ่ละ
นี่บ่ได้
บ่มีซ้ำ พี่น้องบ่ถือซ้ำแปดเอิดเติด ว่างเปล่า
ดอนนี่บ่มี
แสดงว่าดอนนี่บ่มี
บ่มีหอยมัน
ว่าหาหอยบ่พอเนาะเก็บมาละเก็บมา
ตอนนี้ก็ว่ามี
เบิดแล้วบ่ โอ้ พอแล้วพี่น้องเอ้ย สองโตก็พอขัวแล้วล่ะ ก็สิได้เมือแล้วล่ะพี่น้องเอ้ย สิไปตลาดไปซื้อหมูไปเฮ็ดหมูกระทะให้เด็กๆ กินจ้า ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีจากสวีเดนเด้อจ้า เพิ่นถืกเลข เพิ่นก็ว่าให้เฮาก็อาสาไปแก้บนให้แก้บะให้เพิ่นก็เลย เพิ่นก็ส่งเงินมาให้กินหมูกระทะจ้า ก็ขอบคุณหลายๆ ขอให้เจริญรุ่งเรือง ขอให้ร่ำรวยนะจ๊ะ ขอให้สุขภาพแข็งแรง ขอให้ถูกหวยรวยเบอร์จ้า ก็จะเป็นคนมักเล่นหวยอะไรพี่น้อง นี่นะ ได้นกสองโต <laughs> ได้นกคุ้มสองโตเมือลาบพี่น้องเอ้ย ว้าย ไปแล้ว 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 ต้นไม้กับคนก็ส่ำกันหมุนหยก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 พี่น้องเอ้ย ไปไสก็อยากไปนำ บ่ไปนำก็บ่ได้ ฮ้องไห้ ไปหาอยู่หากิน สิอยู่ป่าเลิกป่าไกล ป่าหกป่าเหื้อปานใดก็ไปนำคือเก่าจ้ะ บ่ได้ไปก็ฮ้องไห้ไปนำจ้ะ ดีคือกันเนาะ พาเด็กน้อยไปซึมซับการทำมาหากินแต่น้อย จักสิบ่ขี้คร้านยามใหญ่มา พี่น้องเอ้ย สิได้เมือแล้วล่ะจ้า ได้สองโตก็พอลาบพอก้อยอะล่ะจ้า แต่สิบ่ได้เฮ็ดกินมื้อแลงดอก เพราะว่าจะไปซื้อหมูกระทะให้เด็กๆ กินจ้า เด็กๆ ก็คอยอยู่ ข่าวดีว่าสิได้กินหมูกระทะ มีแต่พวกมักกินหมูกระทะพี่น้อง มักแฮง คนเฮือนนี่น่ะมักกินหมูกระทะ น้อยๆ เห็นว่าน้อยๆ นี่ โอ้ย บ่ได้ลุกเด้อจ้า ปกติกินข้าวมาสิกินเนาะ มื้ออื่นเฮาก็จั่งสิลาบนกตอนเช้า แล้วก็สิป่นเห็ด นางให้ เพราะว่าเห็ดมันดอกใหญ่แฮงพี่น้อง เห็ดปวกนะ น้องสไปกำลังไปหาหน่อไม้บางเช้า แต่ว่าได้เห็ดปวก บังเอิญไปเจอเห็ดปวก นางก็สิให้ตำป่น จี้ตำป่น เพราะมันดอกใหญ่แฮงพี่น้อง ดอกเป็นตาแซ่บ แต่ดอกใหญ่ๆ จ้ะ เดี๋ยวเราสิถ่ายให้เบิ่งตอนจี่เห็ดป่น ตำป่นเห็ด น้ำพริกเห็ดจ้ะพี่น้อง แซ่บแท้แน่นอน แซ่บคัก แซ่บโพด แซ่บโพ แซ่บบักโม แซ่บบักแตง พี่น้องเอ้ย นางเมือแล้ว นี่แหละพี่น้อง กลางป่ากลางเขา งัวควายเขาเจ้า มีแต่ตัวใหญ่ๆ พี่น้องจ้า พี่น้อง นางก็พาเบิ่งธรรมชาติไปนำนะจ๊ะ นกก็ได้สองตัวพี่น้อง เพราะพวกนกพวกหนูพวกสัตว์พวกนี้มันเป็นของหายากนะพี่น้อง มันหาได้บ่หลายเด้ บ่คือเห็ดบ่คือหอนได้ หาได้สองตัวนี่คือว่าสุดยอดแล้วพี่น้อง พี่น้อง คลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้เด้อจ้า พ้อกันคลิปหน้าเด้อจ้า ขอบคุณทุกคนที่สนับสนุนนาง ทุกคนที่เข้ามาดูคลิปคือผู้สนับสนุนของนางทั้งหมดเด้อจ้า พี่น้อง แล้วก็ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีทั้งหลายที่ส่งเงินมาให้ ก็มีหลายๆ นามเนาะ บ่ว่าสิเป็นเอื้อยนางจากเยอรมันจ้า สมพิษจาก กทม. คุณรุงจาก กทม. ไอ้สอนจากอังกฤษเด้อจ้า ไอ้ก๊อฟจากเกาหลีจ้า แล้วก็คุณอหย่างเนาะบัดนี้ ชื่อเพิ่นบ่ได้ชื่อเล่นเนาะ เพิ่นใส่ชื่อมาจากสวีเดนจ้า พี่น้อง ก็หลายคู่หลายคนบ่ได้เอ่ยชื่อก็มี ขอบคุณที่เฮ็ด ขอบคุณที่สนับสนุนครอบครัวหรรษา ครอบครัวเล็กๆ พี่น้อง ขอบคุณหลายๆ เด้อจ้า ขอให้ทุกคนมีแต่ความสุขความเจริญ ร่ำรวยร่ำรวยค่ะ ขอให้ปลอดภัยจากโรคโควิด-19 เด้อจ้า แล้วก็ขอจบเสียแล้ว ขอบคุณบ่าวหมีอมรากากี เพื่อนที่ดี เพื่อนที่คอยผลักดันและคอยแนะนำ และก็คอยสนับสนุนพี่น้อง ก็ขอบคุณหลายๆ จ้า สวัสดีจ้า